ปราจีนบุรีไม่แน่ใจว่าขบวนเดียวกันหรือเปล่าแต่ดูเส้นทางแล้วน่าจะใช่อ่ะ โลกออนไลน์เมื่อวานนี้แชร์คลิปชื่อขบวนรถมอเตอร์ไซค์เต็มถนน 319
บนถนนทางไปปราจีนบุรีนะครับ
มุ่งหน้าปราจีนบุรีโพสต์โดยสมาชิก Facebook ชื่อ Wesbird
ดูในกระจกครับโอ้โห
แสงกอง
ดูนี่ครับ
เป็นคลิปบันทึก
ขับขี่แบบ
คนขับรถที่วิ่งอยู่บนถนน2
นี่ฮะ
โอเคนะน้องนะ
เลนนะคะแล้วถ่ายภาพออกไปให้เห็นการจราจรบนถนนเส้นนี้ค่ะ
น้องจะไปทำอะไรกันก็เห็นใจเพื่อนร่วมทางกันหน่อยดูครับ
นี่บ่นอยู่ในรถนะฮะ
ค่ะ
ขี่เหมือนเป็นสนามที่บ้านเลยอ่ะ อันนี้ยังแค่ส่วนน้อยนะครับยังมีอีกเยอะครับข้างหน้า ดูครับพอแซงไม่พ้นผมก็ต้องชะลอ กลัวเหยียบมดกลัวเหยียบอะไรงี้โอ้จอดกันเลยละ อันนี้ครับข้างหน้านี่คือข้างหน้ารถนะครับ ขออภัยด้วยถ้าผมต้องใช้กล้องมือถือถ่ายแต่พฤติกรรมแบบนี้ เสี่ยงเหลือเกินดูข้างหลังครับ โอ้โห คนไปทำงานคนทำมาหากินครับดู รถติดครับ เพราะว่าน้องขี่กันแบบไม่มีกฎระเบียบเลย นี่ยังข้างหน้านะ ข้างหลังอีก 20-30 คัน และด้านหน้านั่นนี่ครับเป็นร้อย น้องไปจัดกิจกรรมอะไรพี่ไม่รู้นะครับใส่เสื้อทีมเสื้ออะไรกันไป แต่ ฝากหน่อยเถอะครับ กิจกรรมน้องถ้าจัดดีก็มีคนสรรเสริญนะครับแต่ระหว่างทาง ที่ว่าน้องสร้างความเดือดร้อนให้ เพื่อนร่วมทางคนใช้ถนนด้วยกันนะครับดูครับหมอบ สายหมอบครับสายหมอบ จอดกันตลอดทางครับเหมือน ขี่อยู่ในสนามเด็กเล่นเลย โอ้โหดูรถแต่ละประเภท ดูข้างหลัง ครับ พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวขอฝาก
นั่นแหละฮะ
นะครับ
ใช่ไม่ใช่ก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า
นี่ครับ บนถนน
ก็ใกล้เคียงกับนครนายกใช่ไหม
ค่ะ
ลักษณะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนระดับหลักร้อยคัน
โอ้โห
หรือหลายร้อยคัน
ดู